ผู้ชนะสิบทิศตอนที่สองร้อยสามสิบ สอพิญญารนหาที่ตอนที่สี่ครั้นพระมหาเถรขัตติยาจารย์กลับถึงอารามหลวง แล้วก็เรียกหาจะเอาตัวเจเด็ดโดยข่าวศึกเป็นเรื่องใหญ่ พระมหาเถรอดใจอย่าพูดถึงดุจเรื่องทางโลกอื่นนั้นไม่ได้ และศิษย์ประจำกุฏินั้นแจ้งว่าท่านบุเรงนองภิกษุครองผ้ารัดกุมแล้วออกนอกวัดไล่หลังพระมหาเถรไป และจนบัดนี้ยังไม่ได้กลับมา พระมหาเถรฟังกระนั้นก็แจ้งอารมณ์เจ้าศิษย์คู่ใจผู้นั้นอยู่ว่า คงกระเฮี้ยนกระหายใจในข่าวศึกดังอารมณ์พระมหาเถรเอง แล้วพระมหาเถรก็นั่งคอยอยู่หอกลางในกุฏิ และกระทั่งถึงเพลาเย็นภิกษุหนุ่มจึงได้คืนมา และจะเด็ดเห็นอาจารย์ตัวนั่งหน้าขมึงก็เกรงต่ออาการที่ออกนอกวัดโดยไม่ได้กล่าวลา และเหมือนละเมิดคำพระมหาเถร ครั้นพระมหาเถรเรียกเข้ามาใกล้แล้วซักว่า ไปแห่งใดมา เจ้าหนุ่มก็ตอบว่าข้าพเจ้ายินข่าวร้าย มาดว่าใช่หน้าที่สงฆ์ แต่ความอาวรณ์ในทำนองจิตคารวาสมีอยู่ อดมิได้จึงเดินปะปนไปในหมู่ชาวเมืองเพื่อฟังความศึก ครั้นเดินไปถึงด้านตะวันตกที่นั้นขุนเมืองปะตัวจึงนิมนต์ไว้สนทนาด้วย ซึ่งได้ทำการเหมือนนอกคำพระคุณเจ้าทั้งนี้ ก็รู้ว่าเป็นความผิดหนัก พระมหาเถรไม่ได้รื้อเอาโทษโพยมาว่ากล่าว กลับถามซ้ำว่าตัวไปสนทนาด้วยขุนเมืองนั้น ยังจะได้ความอย่างไรบ้าง เจเด็ดก็ทอดใจใหญ่แล้วว่า ขุนเมืองและข้าพเจ้ามีน้ำใจเป็นทุกข์ตรงกัน ด้วยทหารที่ยกมาใหม่นั้น ธงประจำทัพสำแดงว่าเป็นทหารหงสาวดี ก็แหละข่าวหงสาวดีประกาศศึกกับแปรเกิดขึ้นในเดือนนี้ นี่มาเห็นหงสาวดีกล้าชะล่าล่วงมาถึงตองอู จึงเกิดทุกข์เพราะไม่รู้ว่าบัดนี้ การข้างแปรเมืองขึ้นของพระเจ้าอยู่หัวนั้น จะเป็นสถานใด ผีว่ารักษาเมืองไม่มั่นก็ดีอยู่ หากรักษาไม่ได้พ่ายแก่หงสาวดีซะก่อนแล้ว ฝ่ายชนะจึงกล้าล่วงมาถึงตองอู พระมหาเถรก็ว่า เราถามปรารถนาจะฟังความอันพาดพิงกับตองอูกลใดตัวเอาเนื้อความข้างแปรมาว่า แล้วพระมหาเถรหวังจะตัดเสียซึ่งอารมณ์ทั้งปวงของภิกษุใหม่จึงว่า แปรเสมอเมืองขึ้น จะเด็ดเจ้าอย่าสำแดงความวิตกเกินกว่าตองอูให้เราเห็นเลย เจ้าหนุ่มยินพระอาจารย์ว่าฉะนั้นไม่อาจพูดสืบไปก็นิ่งอยู่ เสเอาเนื้อความศึกขึ้นมากล่าวว่า เสียดายแต่ศึกครั้งนี้ ไม่พอที่ตองอูจะนิ่งให้ล้อมให้นานวันไป ประการหนึ่งเล่า วิธีจะนิ่งรับอยู่ในเมืองทั้งนี้ ข้าพเจ้าอย่างว่าไม่ใช่อัธยาศัยมังตรามาแต่ก่อนเลย กระไรบัดนี้ตะเบงชเวตี้เจ้านายเรา ไม่นำพลเข้าต่อยุทธให้ชาวตองอูขวัญดีไว้ พระมหาเถรใคร่จะฟังความคิดเจ้าศิษย์รักจึงว่า เผื่อตัวยังถืออำนาจในราชการอยู่ ครั้งนี้จะปฏิบัติงานศึกสถานใด เจ้าหนุ่มก็ว่าข้าพเจ้ายังจะตอบลงไปให้ชัดแจ้งนั้นยังไม่ได้ก่อน ด้วยไม่รู้การทั่วพระมหาเถรก็เล่าความซึ่งตัวนายอังวะมีหนังสือท้าให้ตองอูออกรบนั้นสู่ลูกศิษย์ตัวฟังเจ้าหนุ่มก็ว่าเผื่อบุญข้าพเจ้ายังได้เป็นในการทหาร อังวะท้าทายมาชนี้ ข้าพเจ้าจะเปิดประตูเมืองด้านตะวันตกนั้นออก และนำทหารสับด้วยพลม้าพลช้าง ออกทำลายด้านหงสาวดีประชิดนั้นเสีย พระมหาเถรก็ว่ากลใดจึงยกไปสู่ด้านหงสาวดีล้อมไม่รับคำท้าโดยเข้ารับมืออังวะนั้นเล่า เจ้าหนุ่มจึงว่าข้าพเจ้ากล่าวทั้งนี้ โดยคะเนว่าอังวะจะท้ามาเป็นอุบายและความคิดขั้นต้นของข้าพเจ้านั้น ก็มั่นใจจะเข้าตีหงสาวดีอยู่แล้ว เพราะฝ่ายหงสาวดีเพิ่งยกมาใหม่ผลไพร่ทั้งปวงยังหาที่อาศัยเป็นหลักแหล่งแน่นอนไม่ได้ปั่นป่วนอลวนอยู่ฉะนั้นหากฝ่ายตองอูรวมกำลังเข้าตีแล้วก็จะได้ชัยแก่หงสาวดีโดยง่ายความคิดเดิมมีดังนี้และมายินอังวะท้าซ้ำก็เห็นแจ้งในน้ำใจศึกทั้งสองเมืองว่าฝ่ายอังวะจะถ่วงเราให้กังวลไว้พอได้พักพลข้างหงสาวดีให้คลายอิดโรยที่เดินทางมาซะก่อนคำอังวะท้าจึงเหมือนเร่งให้เราเข้าตีหงสาวดีพระมหาเถรฟังเจ้าศิษย์ว่ากล่าวหลักแหลมก็เห็นด้วยแล้วว่าอันข้อจะออกตีข้าศึกนั้นเราเห็นแล้วจึงยินดีด้วยวันพรุ่งซึ่งพระเจ้าอยู่หัวจะสั่งการให้ขุนเมืองมังราย ออกรบด้วยทหารอังวะ แต่ครั้นบัดนี้มายินเจ้ากล่าวความเล่าก็เห็นเป็นการสมควรอยู่ ฉะนั้นบัดนี้จะเด็จเจ้าจงเร่งไปณที่ตะเบงชเวตี้บัญชาการ เอาความทั้งนี้เข้าทูลแก่พระเจ้าอยู่หัวเองเผื่อมังตราได้สติแล้ว จะได้คิดถึงคุณคำเจ้าบ้างที่แค้นเคืองอยู่จะได้บรรเทาลง เจเด็จก็กราบเอาพระมหาเถรแล้วว่า พระคุณเจ้าเอื้อข้าพเจ้าชี้ช่องให้เห็นนี้เป็นคุณหนักแล้ว เจ้าหนุ่มไปพักหนึ่งแล้วกลับมาวัดพระมหาเถรปะหน้าก็ว่ามิพบมังตราหรือจึงคืนมาเร็วนักเจเด็จจึงว่า พระเจ้าอยู่หัวไม่ยอมให้ข้าพเจ้าเข้าเฝ้า ถามทหารเบื้องล่างด้วยความว่า พระเจ้าอยู่หัวยังอยู่บนเชิงเทิน ครั้นพักหนึ่งนายทหารผู้นั้นลงมาแล้วกลับบอกว่าเสด็จกลับพระราชวังแล้ว พระมหาเถรก็ทอดใจใหญ่ แล้วน้อยใจจะเด็ดอยู่จึงว่าทั้งนี้เพราะความชั่วของตัวเจ้าเอง ปะช่องทางแล้วไม่อาจสำแดงวุฒิแห่งตัวเลยแต่พระมหาเถรเห็นแก่การแผ่นดินเป็นใหญ่ ก็สู้สลักหนังสือว่าไปยังพระเจ้าตะเบงชเวตี้ ตามเนื้อความคิดของเจเด็จทุกประการ แล้วมังตราก็ตอบว่าข้าพเจ้าเกิดมาแต่เลือดกษัตริย์ได้ว่าออกให้ปรากฏแก่ทหารอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว ว่าวันพรุ่งให้ทหารออกต่อด้วย ครั้นจะกลับถ้อยคำเสียเล่า ศัตรูจะหยันให้เสื่อมศักดิ์การครองตองอูได้ พระมหาเถรทราบความนั้นแล้วจึงว่า มังตราหนาด้วยทิฏฐิจึงสลัดคำเตือนเสียแต่การนี้เกินกว่าอำนาจเราจะทัดทานแล้ว มาดว่าพูดข้างดีหากไม่เหมาะแก่กาละแล้ว รังแต่จะเหมือนแล่นเรือขวางลม หรือว่าอีกข้างหนึ่งเล่ากำลังอังวะจะเป็นฉันใดไม่แจ้งได้ มังตราเกณฑ์คนออกปะทะให้รู้มือสักคราวหนึ่งก็เห็นดีอยู่ มังตราถือความคิดตัวเป็นใหญ่ แม้นได้ทำการความคิดแห่งตัวสักคราวแล้ว ลางทีภายหน้าจะหันมาถือคำเจ้าก็อาจเป็นได้อยู่ เจ้าหนุ่มจึงว่าไว้วันพรุ่งกำหนดการชิงชัยต่อกันเป็นแน่แท้ แล้วข้าพเจ้าขอติดหลังพระคุณเจ้า ขึ้นไปดูทหารสองฝ่ายรบกันบนเชิงเทินด้วยพระมหาเถรก็ออกปากยอมอนุญาตให้ฝ่ายเมงกยอแกแงนายทัพอังวะนั้นครั้นทราบคำตอบในเมืองตองอูแล้วก็ยินดีอยู่ และให้ทหารถือหนังสือไปเชิญอสพิญญามาค่ายตัว เจ้ามหาอุปราชหงสาวดีนั่งม้ามาแต่ค่ายกลางเรียบมาค่ายข้างซ้ายก็ชวนเอาจิสเบงนายค่ายไปเป็นเพื่อนด้วย ถึงที่หยุดพลอังวะแล้ว สอพิญญาเข้าไปถึงเมงกยอกะแงตัวนายหมายจะเจริญไมตรีจิตเอาไว้ก่อนด้วยอาการคารวะสูง แล้วขอโทษซ้ำทวนคำที่จิสเบงพูดไว้ เมงกยอกะแงก็หลงไหลต่อกิริยาอันเจ้ามหาอุปราชปั้นขึ้นแล้วว่า ความคิดข้างผิดแต่เดิมนั้น พระราชอนุชาอย่าข้องใจคิดอีกสืบไปเลย การข้างหน้ายังมีใหญ่หลวงอยู่ ใหญ่จะเอาเรื่องน้อยหนหลังมาคิดให้ไมตรีร้าวฉานเสีย สอพิญญายอสำทับว่า ชรอยแม่อิราวดี จะยอมให้หงสาวดีและอังวะเป็นใหญ่ในแคว้นเพียงสองเมืองเทพยดาฟ้าดิน จึงบันดาลให้ข้าพเจ้า มาปะท่านอาจารย์เมงกยอกะแงไว้ตัวสมเป็นนายทหารผู้ใหญ่ มิได้มีหมายใจสิ่งอื่นยิ่งกว่าความไมตรี เมงกยอกะแงประสบอัธยาศัยแช่มช้อยของเชื้อพระวงศ์หงสาวดี หน้านั้นก็กร่ำด้วยความปิติ อันเกิดแต่ลิ้นสอพิญญาแล้วเจรจาโอสืบไปว่า ซึ่งข้าพเจ้าเชิญเสด็จพระราชอนุชาท่านมาวันนี้ ก็เพราะจะบอกให้รู้ความสำคัญสิ่งหนึ่งแล้วเมงกยอกันแงก็แจ้งเรื่องอันตะเบงชเวตี้เจ้าตองอู รับคำท้าไว้วันพรุ่งนี้จะออกต่อด้วยทหารอังวะ และเมงกยอกันแงว่าข้าพเจ้ายินข่าวว่า เจ้าตองอูนี้นิสัยห้าวหาญมุทะลุผิดธรรมดามนุษย์ เห็นที่จะเป็นจอมยุทธคุมคนออกมาเอง แม้นพระเจ้าตองอูห้าวจริงเหมือนคำคนลือแล้ว ชันสามังตรา ก็เห็นทีจะสั้นเสียเพราะฝีมือทหารอังวะเป็นมั่นคง สอพิญญาก็ทำอาการโสมนัสอยู่ แล้วอุบายจะให้เมงกยอกะแงทวีความมานะ จึงแซงหยุดกิริยาที่แย้มสวนเสีย ใส่หน้าสลดเอาแล้วทอดใจใหญ่แล้วว่า เมงกยอกะแงอย่าว่าข้าพเจ้าพูดเหมือนมิเชื่อฝีมือท่านก่อน อันเชิงยุทธของทหารตองอูใช่ชั่ว จนสิ้นลายชาย ตะเบงชเวตี้เองนั้นเล่าก็สนใจในการฝึกซ้อมเพลงอาวุธ เสมอด้วยคนสามัญอันจงใจจะได้ตำแหน่งนายทหาร อีกประการหนึ่งเล่า นอกกว่าเจ้าตัวตองอูแล้วทหารอื่นบริเวณเขาที่มีฝีมือก็ปรากฏอยู่ เป็นต้นเมงกวงแงและเมงฮาลาแงทั้งสองผู้น้องท่านนั้น ออกศึกบังเกิดน้ำใจประมาทก็ยังเสียทีแก่ทหารตองอู ฉะนั้นถึงคราวเวรท่านจะออกสงครามแล้ว ข้าพเจ้าจึงต้องนำความไม่ควรทั้งนี้ มากล่าวเตือนสติท่านไว้ เมงกยอกะแงได้ยินกล่าวถึงความตายของคนผู้น้อง โทสักคณีก็ปรากฏขึ้นในแววตาแล้วว่า ผลต้นข้าพเจ้าสู้ละทางโลก ซอกซอนหาความสงบตามป่าเขา จะเอาสุขอย่างหนึ่ง แล้วหากความประไลเมงกวงแงเมงฮาลาแงนั่นสิ รั้งข้าพเจ้าไว้ไปทางมิรอด จึงสู้ละทางเดิมเสีย และมีใจกระหายจะได้แก้มือแทนน้องอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ดังนี้แล้วมหาอุปราชอย่าวิตก ว่าข้าพเจ้าเมงกยอกระแงผู้พี่เอื้อย จะประมาทแก่การกลางศึกดุจน้องทั้งสอง อันหนึ่งนั้นมหาอุปราชหงสาวดีท่านยังไม่แจ้งถึงดอกว่า ข้าพเจ้าเตรียมโฉมหน้าทัพอังวะวันพรุ่งนี้ไว้เป็นรูปอย่างใด จิสเบงใส่ใจการยุทธอยู่ก็เร้าถามเอาความว่า แม้นท่านอาจารย์ไม่คิดห่วงความรู้แล้ว วานเล่าถึงการยุทธวันพรุ่งนี้ว่าเตรียมการไว้ฉันใด เมงกยอกะแงจึงว่าการยุทธวันพรุ่งนั้น เป็นที่เชื่อดีอยู่ในใจข้าพเจ้า ฉะนั้นจึงสอบถาม วันพรุ่งตัวตะเบงชเวตี้มาเองหรือไร มาดว่าตะเบงชเวตี้ออกมาเองแล้ว ชีวิตคนผู้นั้นจะยาวยืนอยู่ได้เพียงชั่วราตรีนี้เป็นแท้ จิสเบงก็ว่า ท่านอาจารย์ยิ่งว่าดังนี้ เหมือนยิ่งยุให้ข้าพเจ้ากระหายในน้ำใจยิ่งขึ้น เมงกยอกะแงจึงสำแดงอรรถาธิบายว่า ระหว่างยั้งพลอังวะรอทัพหงสาวดีสมทบนั้น ข้าพเจ้ายึดไม้อาณาเขตข้างชายป่า เป็นที่มั่นสำคัญอันตองอูจะจู่ลู่เข้ามารุกรานไม่ถนัดจึงให้ทหารประมาณสองร้อย เปลี่ยนเวรกันรักษาแนวได้ แล้วถอยคนออกจากกองระวังหน้านั้น แล้วภายในจะฝึกซ้อมทหารสถานใดก็ทำได้โดยสะดวกและข้าพเจ้าพิจารณาดูทุ่งกว้างตองอูแล้วแน่ใจว่าการยุทธอันจะกระทำต่อกันภายหน้านั้น หาพ้นทุ่งนี้ไปได้ไหม อันหนึ่งลักษณะภูมิประเทศเป็นที่เตียนโล่งดังนี้ ทหารข้างโมนยินชำนาญหน้าไม้และสันทัดม้า หากตองอูพิเคราะห์ความข้างศัตรูได้เปรียบชนี้ ก็เกรงว่าจะไม่อาจสู้หน้าทหารข้าพเจ้าเชิงตะลุมบอน ข้าพเจ้าคะเนดังนี้ จึงหมายการไว้ว่า เพื่อจะต่อศึกด้วยตองอูแล้วจะถือแต่พลเดินเท้าออกไปทำการให้ศัตรูมีใจประมาทไว้ เมื่อข้าพเจ้าหมายใจประการชนี้ ก็เป็นหน้าที่ตัวจะฝึกเหล่าทหารเดินเท้าให้ทำการแข็งแกร่ง เป็นอย่างที่เลิศกว่าธรรมดาไว้ แต่ทหารอันข้าพเจ้าฝึกไว้ จะทำการดีเลวอย่างไร ใช่ที่จะมาไขความสวันนี้ และเหตุที่ข้าพเจ้าเชิญท่านมา ก็โดยหมายจะชักชวนให้อยู่สนทนากันชั่วราตรีหนึ่งก่อน วันพรุ่งรุ่งอรุณแล้ว ข้าพเจ้าจักได้เชิญท่านนายทหารหงสาวดี ออกดูน้ำใจไมตรีที่อังวะจะสำแดงกับหงสาวดีเมืองท่านไว้ สอพิญญาจิสเบงก็ยินดีด้วยคำเมงกยอกันแง คืนวันนั้นคนทั้งสองก็ค้างสั่งสนทนาอยู่ค่ายอังวะแลให้ทหารที่ตามมาด้วยนำความไปบอกแก่ตัวนายทหารรองให้รักษาค่ายจงอย่าละหลวมได้